เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ วันนี้เป็น Monster Review นะเพื่อนนะ อยู่กับ Monster Review นะครับ แล้วก็เป็น monster ที่ เพื่อนๆนะครับสามารถมีครอบครองได้เนาะก็นั่นก็คือนะครับน้องโฮมุนนะครับสายธาตุธรรมดาของเรานั่นเอง โดยปกตินะครับบอกเลยว่าใครที่ขาดนะครับ damage นะสนับสนุนดังธาตุไหนเนี่ยเพื่อนๆสามารถทำไว้เล่นได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำในการพาฟาร์มนะครับธาตุไฟเอาไว้การยิงพิษ ธาตุลมนะครับการเคลียร์ damage เป้าเดี่ยวค่อนข้างดีเนาะก็นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดถึงตัวธาตุลมแล้วกันธาตุน้ำเนี่ยนะครับเราน่าจะใช้กันบ่อยแล้วจนชินแล้วใช่ไหมครับแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่ง นะครับเกมเนี่ยอัปเดต patch เข้ามาเนาะช่วง ตั้งแต่มีอ่า โกเลมนะครับ Abyss Hard เข้ามาเนาะหรือว่าห้วงอเวจีระดับความยากนั่นเองเนาะเขาก็มีการปรับนะครับ skill ของโฮมุนเนี่ยทำให้เหมาะกับการลงโกเลมมากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะจนรู้สึกว่านะครับเอ้ยมันต้องทำแล้วแหละนะซึ่งผมบอกเลยว่านะครับทีมที่จะพาไปดูเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีตัวละครดังต่อไปนี้นะจะค่อนข้างทำได้ง่ายแต่ถ้าเกิดว่าคุณถึงคุณไม่มีอย่างเช่นฟินิกลมเนี่ยคุณก็สามารถทำน้องโฮมุนไปเล่นได้นั่นเองนะครับอ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ BLUECHANEL ด้วยนะครับ สำหรับการทำโฮมุนลมเนาะให้เพื่อนๆมาที่อาคารสร้างนะครับแล้ว มาที่โฮมุนคูรัสนะครับตรงนี้เพื่อนๆกดมาที่วิวัฒนาการ skill นะครับเนี่ยนะตรงคำว่า skill วิวัฒนาการเนาะแล้วกด reset นะครับทางตัวเกมเนี่ยจะให้เลือกว่าจะใช้หินหรือว่าจะใช้เพชรนะครับด้วยความรวดเร็วผมกดเพชรไปสามร้อยแล้วนะครับแล้วผมก็เลือกบิวมาเป็นสายนี้นะทุกคนนะนี่นะครับลงมานะ อันนี้คือเลือกอยู่แล้วเนาะแล้วก็ลงมาเป็นล่างล่างนะครับแล้วก็บนบนอ่ะนะจะเป็นล่างล่างบนบนนะครับจำง่ายๆเนาะ skill นะก็จะ เป็นการโจมตีเป้าหมายนะครับเพื่อสร้างความเสียหายนะครับตามสัดส่วนตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของเป้าหมายเนาะแล้วก็ทำให้เป็นมึนงงหนึ่ง turn เนาะหากเป้าหมายมีภูมิคุ้มกันนะครับความเสียหายจะเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับตัวบอสเนี่ยนะตัวโกเลมเนี่ยนะครับไม่โดนอยู่แล้วเนาะไม่โดนความเสียหายตรงนี้อยู่แล้วนะก็คือไม่มึนงงอยู่แล้วก็จะโดนเพิ่มเข้าไปหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ขวดอัพเต็มนะแล้วก็ท่าที่สามนะครับเนี่ยก็คือ เป็นการโจมตีศัตรูนะครับเพื่อสร้างความเสียหายนะตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของเป้าหมายเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวโกเลมเนี่ยนะมี เอช พี ที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ลดพลังป้องกันเป็นเวลาสอง turn นะ damage ก็ค่อนข้างแรงนะครับเนาะสองท่าเนี่ยเน้นเลยนะเพื่อนๆนะ อ่ะนะครับก็เลือกเป็นสายนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของ rune เนาะ ซึ่งนะครับถ้าเกิดว่าใครใช้ฟินิกลมนะฟินิกลมเนี่ยนะครับจะมี lead ใน dungeon สามสิบสามนะครับฉะนั้นเนี่ยนะเราทำ อ่าถ้าเกิดเอาเป็นลีกเนาะถือว่าเป็น lead key ที่ดีมากนะเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับฟินิกลม ใครที่บอกว่าฟินิกลมกากเนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่า patch นี้ไม่ใช่แล้วนะ patch นี้แบบเก่งมากนะครับฟินิกลมคือลีกก็เก่งแล้วอะเพิ่มคีสามสิบสามฉะนั้นคุณทำ แค่เท่าไหร่ครับหกสิบเจ็ดก็คีร้อยแล้วถูกไหม นะครับเนี่ยผมทำเกินไปด้วยนะครับ <laughs> ผมทำเกินไปด้วยนะหกสิบเจ็ดก็คีร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะ นะครับส่วน skill เนาะ skill นะก็จะมี skill ที่หนึ่งนะครับโจมตีเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของเป้าหมายและมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดพลังป้องกันนะครับอ่ะสอง turn เนาะ อ่า skill ที่สองนะครับเป็นการโจมตีเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี สูงสุดของเป้าหมายทำให้มึนงงนะครับหากไม่มึนงงเนี่ยนะครับติดเอฟเฟกต์มึนงงก็จะโดนความเสียหายแรงขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มอัพเต็ม damage แรงขึ้น cooldown สอง turn แล้วก็ skill นี้นะครับ skill ultimate เนาะโจมตีเป้าหมายเพื่อสร้างความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี แล้วก็ลดพลังป้องกันเป็นเวลาสอง turn อัพเต็ม cooldown สี่ turn ครับฉะนั้นเนี่ย ห้าสองเนี่ยเหมาะกับการทำ damage มากๆนะแล้ว cooldown ค่อนข้างไวนะครับ แล้วก็เมื่อคุณเป็นโฮมูนเนาะ ถ้าเกิดตายก็จะฟื้น เอช พี มาห้าสิบนะครับแล้วก็ เข้าสู่สถานะ Magic Power นะครับ ก็คือ จะเข้าสู่โหมดสอง turn ก็คือเกิดมาสอง turn แล้วก็จะตายต่อแล้วก็คือตายไปเลยนะก็จะเพิ่มความเสียหายนะครับที่ทำใส่ศัตรูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะก็สรุปว่านะครับเกิดมาเนี่ย <laughs> นะมี cooldown สิบ turn เนาะตายแล้วก็ยิงได้สองทีนะครับซึ่งถ้าเกิดมาเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นนะครับเรียกว่าสามารถฆ่าบอสได้เลยเนาะอย่างจังหวะซีซวยเนี่ยคือโดน golem ตบตายนะครับน้องเกิดมานะแล้วติดเกาะแตกอย่างเงี้ยน้องยิงทีนึงหายเลยนะ golem ตายเลยนะครับ rune ที่ใส่นะครับก็แนะนำเป็นนะครับ rune ชนิดเดียวเลยก็คือ โทสะนะครับกับ rune ดาบนะเพราะว่านะครับมันตีแรงตามเลือดบอสนะครับ คือสร้างความเสียหายตามสัดส่วน เอช พี ของศัตรูนะครับฉะนั้นเนี่ยใส่เป็น rune ชุดนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเนี่ยก็ใส่เป็น attack crit damage attack เนาะ พอเราไม่ต้องทำ crit rate ร้อยนะครับมันก็ทำ stat ง่ายขึ้นเนาะ artifact นะครับ artifact เนี่ยค่อนข้างสำคัญ นะครับฟาร์มไวหรือฟาร์มช้าเนี่ยนะหนึ่ง rune มีผลนะครับสอง artifact มีผลมากนะครับ artifact สองข้างต้องใส่เป็น attack นะเราก็นะครับเลือก skill สอง crit damage skill สามความเสียหาย critical ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงถ้าเกิดเลือกได้นะก็คือนะครับ crit damage เมื่อ เอช พี ศัตรูแย่ลงนะครับอันนี้คือสำคัญมากนะจะทำให้ตีค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือ damage แรงตามสัดส่วน attack เนาะ flag ผมก็ยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะทุกคนนะก็เดี๋ยวคงต้องไปฟาร์มเพิ่มนะครับเพราะว่า artifact เนี่ยสำคัญจริงๆนะคือสังเกตว่าทีมของใครเนี่ยที่ลงก็ทำเวลาได้ดีนะครับ artifact มีผลมากๆซึ่ง ไอ ดี ผม artifact กากมาก นะครับผมเองก็ต้องไปฟาร์มเพิ่มเหมือนกันเนาะนะครับทีนี้มาดู มาดูการเล่นนะครับ ก็เป็นทีมทั่วๆไปเนาะซึ่งนะครับสตรีมเมอร์หลายคนเนี่ยน่าจะทำทีมนี้ไปแล้วแหละนะครับแล้วก็มีผู้เล่นนะครับหลายคนยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม หนึ่งมันกิน rune นะฮะหนึ่งกิน rune แต่ผมมองว่าไอ้ rune ป้อมยักษ์เนี่ยนะครับคือมอนมันหาง่ายเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีฟินิกลมนะอาจจะใช้เป็นในส่วนของอีฟิตมืดนะครับแทนแล้วก็เปลี่ยนจากการูด้าตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเป็น อินุมืดหรือนะครับอเมซอนแสงก็ได้เนาะนะครับอ่ะเวลาฟาร์มมันก็จะดีขึ้นไวขึ้นเนาะแต่ว่าอาจจะต้องทำ stat โฮมุนให้มันคีเพิ่มขึ้นไปอีกกว่านี้นะครับเพราะว่าอันนี้ได้ cri rate เนาะ นะครับ ก็จะเป็นฟินิกลมนะฟินิกลมผม speed ประมาณนี้นะทุกคนนะ speed น้อยนะแต่ว่าฟินิกลมเนี่ยนะครับควรออกเป็น ตัวที่สองนะตัวแรกที่ผมเลี้ยง speed ไว้ก็คือนี่เลยครับตัวแรกใส่ rune ไฟนะครับเน้นมี speed มีแม่นแค่นั้นพอเนาะ ตัวนี้ออกต่อนะนี่ครับออกต่อเลยนะเพื่อนๆนะออกต่อปุ๊บนะครับเมื่อทำ damage ไปแล้วเนี่ยจากท่าสามใช่ไหมก็จะมีนกนะครับการูด้าน้ำหรือแสงก็ได้เอาตัวไหนก็ได้นะครับโยนให้ speed จะถัดมาโยนให้ อ่าฟินิกเนาะฟินิกตีเสร็จเคลียร์ดันหมดนะครับแล้วก็เป็นโฮมูลลมทำ damage นะจากนั้นนะครับถ้าเป็นการูด้านะโยนกลับมาให้โฮมูลนะครับการูด้าเนี่ยจะออกแบบ speed ชิดๆเลยนะเอาห่างจากโฮมูลประมาณหนึ่งหรือสองก็ได้นะครับเนาะมันจะได้ชิดกันนะครับประมาณนี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปลอง damage ให้ดูนะครับ เท่าที่ลองเนี่ยก็ค่อนข้างน่าพอใจนะแล้วก็ skill ฟินิกผมไม่เต็มนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะ fill หรือจะ up นะครับ <laughs> เออถ้าเกิด skill เต็มก็แรงกว่านี้อีกนะทุกคนนะนี่นะเห็นไหมก็โยนมานะครับ นี่แล้วก็โยนอีกทีนึงนะฮะแต่ว่านี่จะโดนขั้นหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดของใครแรงๆเนี่ยก็โยนให้โฮมูลบางทีโฮมูลยังไม่ทันตีออกตายเลยนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ทุกคนนะครับ อันนี้จะเสียเวลาตรงนี้นะเนื่องจากว่านะครับหนึ่ง rune กับ artifact ผมเนี่ยยังไม่โหดพอนะครับมันก็เลยจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมเห็นเห็นโฮมูลยิงไหม เนี่ยเกือบตายแล้วนะครับ <laughs> ถ้าโฮมูลผมนะ rune แน่นกว่านี้แล้ว artifact แน่นกว่านี้นะครับบอกเลยว่าประมาณอยู่ประมาณเหมือนคนอื่นอ่ะไม่เกินสี่สิบวิแน่นอนนะ ซึ่งนะครับนี่เห็นไหมอันนี้คือแบบผู้เล่นทั่วไปนะครับโฮมูลก็จะตายแบบนี้เนาะ นะครับถ้าเกิดการูด้าไม่ชุบเนี่ย ก็จะยิงไปเลยบอสก็ตายเลยนะครับหรือใครจะทำการูด้าเลือดน้อยๆก็ได้ ให้การูด้าตายไปเลยนะแล้วก็ให้โฮมูลเกิดมายิงนะครับอ่า ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการเล่นนะครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะซึ่งพอทำมาแล้วเนี่ยนะครับฟาร์มรู้สึกว่าทีมเนี้ยเท่าที่ผมเล่นนะฟาร์มยังไงก็ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ก็เป็นทีมที่ดีมากๆทีนี้นะครับ สมมุติว่าคุณไม่มีแล้วกันอ่ะสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีเนาะ ไม่มีนะครับผมก็จะใช้เป็นเซตนี้นะสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็จะใช้เป็นเซตนี้แล้วก็อเมซอนนะหรืออินุมืดก็ได้นะครับเอาที่ชอบเนาะอเมซอนก็จะดีหน่อยนะเพราะว่า skill มันแรงถูกไหมอเมซอนผมอยู่ประมาณ rune หายไปเม็ดนึง <laughs> นะฮะ speed ก็ไม่ต้องไวมากนะอเมซอนนะครับขาดอะไรขาดขีเนาะ ผมก็ดึงดึงไปใส่นี่แหละทุกคนนะครับ อันเนี้ยข้อเสียก็คือเราต้องทำ cri rate เยอะนะครับเราต้องทำ cri rate ค่อนข้างเยอะนะฮะ เพื่อที่ว่านะครับ เพราะมันไม่มีหลีคีมันเป็นหลี เอช พี เนาะฉะนั้นหลี เอช พี ก็ไม่ได้สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดเราติดเกาะแตกยังไงเราก็โดนโกเลมตบตายอยู่แล้วนะครับอืม นะถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้ประมาณที่ประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะช้าหน่อยนะ ก็จะช้าหน่อยนะหรือว่าใครจะใช้เป็นอีฟิตลมก็ได้นะอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ damage เป้าเดียวเนี่ยเอาเป็น damage จากนะครับน้อง น้องนี่ก็ได้นะน้องแทนน้องอเมซอนเดี๋ยวไปลองเดี๋ยวอีกทีนึงผมลองสลับให้ดูนะทุกคนนะเผื่อว่าใครทำโฮมุนลมมาเล่นนะครับ โฮมุนลมเป็นตัวที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาได้จากในกิลนะครับผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งหาไม่ยากมากนะครับแต่ว่า skill เนี่ยอัพยากนะ <laughs> ผมก็เองก็ไม่ได้อัพ skill เหมือนกันนะ มันจะช่วยการเคลียร์ทางค่อนข้างไวนะครับ เนี่ยแต่ว่าเห็นไหม พอมันไม่มี ฟินิกลมอ่ะมันก็จะฟาร์มช้าๆหน่อยนะ จะถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าพี่ผมผมเองก็แบบว่า rune ก็ยังไม่แน่นนะแบบตัวฟินิกลมก็ยังไม่มีเนี่ยสามารถใช้ทีมแบบนี้ได้ไหมก็เรียนว่าได้นะครับเพราะว่าโฮมูลเนี่ยคือขอแค่มีเกาะแตกกันทุกคนนะครับแล้วโฮมูลมันถึงด่านบอสเห็นไหมก็ยิงค่อนข้างแรงค่อนข้างไวนะครับ ก็เรียบร้อยจบไปเวลาเท่าไหร่ครับ ห้าสิบห้าวิเห็นไหมเวลาก็พอๆกันเลยนะแล้วก็มอนเนี่ย อาจจะมีอเมซอนแสงที่หาได้ค่อนข้างยากเนาะซึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเอาอเมซอนแสงออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนิดนึง อันนี้ผมมี rune อยู่ปะ ผมไม่แน่ใจ rune ยังอยู่หรือเปล่านะอ่ะ rune ยังอยู่เนาะซึ่งชุดก่อนหน้านี้มันไม่ใช่ rune แบบนี้นะครับผมเอาไปใส่ตัวอื่นเนาะแล้วผมก็ถอดจน mana ผมเนี่ยเกลี้ยงเลยทุกคนนะครับอ่านี่ก็คือโฮมูลลมนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองกันดูกับโฮมูลลมบ้างเป็นไงบ้างเนาะอ่ะเปิดเกาะเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยคือโฮมูลลมอ่ะเพื่อนๆสามารถใส่เป็นแบบว่าอีฟิตมือได้ก็คือเน้น crit damage นะครับ เลือดไม่ต้องเยอะหรอกเน้น crit damage เยอะๆนะครับให้มันออกถัดจากฮาร์ปี้ลมนะ เพราะว่า skill มันมี skill กระโดดถูกไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะไม่ตายนะมันจะไม่ตาย มันจะเสียเวลาตรงนี้แหละครับอืม เนี่ยถ้าเกิดว่าแรงๆกว่านี้มันก็จะคือปิวไปเลยนะบอสก็แบบเออเคลียร์ทางนะครับค่อนข้างเร็ว นี่ครับผมนะโดนโกเลมตบมาก็ไม่เป็นไรนะครับ ซึ่งทีมฟาร์มมังกรนะเดี๋ยวผมลองทำให้แล้วกันเนาะผมไปดูพี่ฮงมาทีมฟาร์มมังกรนะครับผมทำไม่ได้จริงๆทุกคน <laughs> ทำแล้วไม่ร้อยนะเออต้องเรียนให้ทราบว่าทำแล้วไม่ร้อยนะครับ ฟาร์มแบบว่าสิบรอบมี fail อ่ะเออผมก็เลยแบบว่าเอาเอาที่ผมนั่งปรับให้ได้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าหนึ่งนะครับ rune artifact ไม่ได้จริง rune artifact ค่อนข้างยากนะครับ ใครที่แบบว่าโอ้โห rune อาจจะทำตามยากเนี่ยนะก็อาจจะต้องไปฟาร์ม necro เก็บ rune กันสักพักเห็นไหมถ้าเป็นทีมเนี้ยนะครับมันจะช้ากว่าเนาะเพราะว่ามันเคลียร์ทางค่อนข้างได้แต่ว่าการเคลียร์ลูกน้องเนี่ยไอ้การเคลียร์บอสมันช้านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีมเนาะเป็นทีมแบบ basic เนี่ยนะครับที่เขาทำทำมาเล่นกันเนี่ยนะมันจะค่อนข้างชัวร์นะครับค่อนข้างเร็ว แต่ว่าข้อเสียคือ ไม่มีนะฮะไม่มีฟินิกลมอืมถ้าเกิดคนไม่มีฟินิกลมก็อาจจะใช้ทีมสองเมื่อกี้ได้นะที่ผมแนะนำไปนะครับ เอ่อฟินิกซ์ผมก็คงยังไม่อัพ skill นะเพราะว่านะครับเดี๋ยวคิดว่าอาจจะ fail นะเพราะว่า <laughs> เปลืองฮะฟินิกซ์ skill เปลืองมากครับผมแต่ว่าถ้าอัพเนี่ยเก่งเลยนะ damage นี่แบบพุ่งพล่านเลยนะครับ ฟินิกซ์เนี่ยอาจจะเน้นแบบ attack เยอะๆก็ได้นะเพราะว่า attack ต้นค่อนข้างสูงนะครับดันค่า attack น่าจะง่ายกว่าใส่เป็น rune เอ่อพิฆาตดาบผมว่าน่าจะดันง่ายกว่านะสำหรับ ไอ ดี ผมนะครับ แล้วส่วนฮาร์ปี้ลมเนี่ยปรับมาใหม่เนาะก็จะมีนะครับในส่วนของเกาะแตกทุก skill นะครับทำให้ น้องเนี่ยนะเป็นตัวเปิดเกาะที่ค่อนข้างดีในโกเลมนะครับ เห็นไหมทุบมาอ่ะเห็นไหมเกาะแตกตายหมดครับผมนี่แล้วก็ขึ้นมายิงเลยไหมฮะ นี่นะครับเรียบร้อย ก็เวลาประมาณนี้นะของผมนะซึ่งต้องบอกว่าถ้า ความต่างนะมันจะอยู่ที่หนึ่งนะครับ rune ของฟินิกลม rune ของ โฮมูลลมนะแล้วก็ artifact นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิด rune ของฟินิกลมแล้วก็ artifact ให้ดูนะเพื่อนนะ ว่า rune กับ artifact ของผมเป็นประมาณไหนเนาะ นะครับ rune ผมใส่เป็นแบบนี้คือถ้าดัน attack ได้เยอะกว่านี้จะดีมากนะครับ แล้วคีนะทำแค่หกสิบเจ็ดพอนะเพราะว่า ไม่มีหลีคีเนาะอันนี้คีเยอะไปนะเนี่ยนะครับ rune ประมาณนี้ฉะนั้นต้องไปหา rune ใหม่คู่นี้ใหม่ให้มันแรงกว่านี้อีกนะครับหรือไม่ก็ดันเกือบเกือบสี่พันนะนะฮะแล้วก็ skill เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิด skill เต็มเนี่ยมันจะดีกว่านี้เยอะนะ นะครับเพราะ damage มันเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ นะครับสำหรับ ตัวฟินิกลมนะ ส่วนใครที่ดูแล้วนะไม่มีฟินิกลมก็สามารถทำทีมนะครับอ่าอเมซอนแสงอีฟิตมืดมาเล่นแทนได้เนาะ นะครับ แล้วตัวที่เลือกใช้งานเนี่ยอาจจะเป็นการูด้าน้ำนะเพราะว่ามันมีล้างถูกไหม มีล้างเกาะแตกนะครับอืมแล้วก็จากอีฟิตมืดก็มีนะครับแต่นกแสงมันชุบได้ก็ก็ลองเลือกกันแล้วกันนะว่าชอบตัวไหนนะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะประมาณนี้นะนะครับเวลาเคลียร์ ถามว่าอัพ skill นะครับ อ่า ฟินิกลมดีขึ้นเยอะไหมต้องบอกว่าเยอะ <laughs> ใครที่อัพได้ก็อัพได้เลยนะแต่ถ้าพอใจเวลาฟาร์มไม่รู้สึกว่าพี่ผมฟาร์มแบบนี้ผมรู้สึกโอเคละ ฟาร์มเร็วจัดเดี๋ยวเพชรผมหมดนะนะถ้าเพชรหมดก็นี่เลยครับผม เอ่อ power pay นะครับ powerful payment เนาะก็ไปเติมกันได้นะครับชอบแพ็คไหนก็ไปจัดเลยหรือว่าทำทีมเสร็จแล้วโอ้โหไม่ไม่มีเวลาเล่นไม่มีเวลาฟาร์มเลย แอดเปจอินโรดาครับทักไปหากันได้เนาะก็สามารถใช้บริการฟาร์มได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบนะครับก็ฝากกันกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ